ก็ได้ก็ได้ก็ได้เสาสีจัง
อันนี้คัดเสียงออกมาที่แบบมันจะดูดี
น่ากลัวโคตร แม่พิมพ์ตื่นแล้วหรือ
พี่มาเร็ว
คราวนี้คงต้องเนียนๆตามน้ำไปละนะ
อันนี้เสียงมึงเหรอ
เสียงผมเอง
คราวนี้คงต้องเนียนๆตามน้ำไปละนะ
อันนี้มึงจริงจังใช่ไหมมึงไม่ได้กวนตีนกูใช่ไหม
ไม่ได้กวนฝึกเนี่ยอันนี้ฝึกภาค
ทำทำไมวะ
เราจะเป็น mentor ได้ยังไงถ้าเกิดเราไม่รู้จริงผมพูดถูกไหม
ก็ถูกแต่ในกรณีนี้ไม่คือถ้ามึงพูดว่ามึงจะเป็น mental ใช่ไหมจริงๆแล้วอ่ะมึงไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเขาอ่ะเหมือนมึงจะรักษาหมามึงยังไม่ต้องเป็นหมาหรอกวะ แล้วมึงต้องไป
เราก็ต้องรับรู้ไงว่าหมาใช้ชีวิตยังไง
มึงแค่รับรู้เขาถามเขาคุยกับเขาไม่จำเป็นมึงต้องไปแบบเป็นเหมือนเขา กูดีใจนะที่มึงฝึกแต่มึงฝึกเรื่องไม่เป็นเรื่องจริงๆที
โอเค
นี่มัน mental ที่น่ารักที่สุดเลยเฮีย
เราก็ต้องจริงจังกับงานเนอะวะเขาอุตส่าห์จ้าง
ไม่จริงจังกับงานจริงๆมึงควรจะไปถามเขาจะไปควรไปศึกษาเก็บข้อมูลหาอะไรก็ได้ไม่ใช่มึงมาทำเสียงอย่างนี้มันไม่จำเป็นทีนมันไม่จำเป็นจริงๆ
ก็นี่ไงเดี๋ยวไปทำทีนี่ต่อ
พระเจ้าพระองค์พระสงฆ์
ปวดที่ใดไหม
มึงไม่ได้กวนตีนกูใช่ไหม
เออ ไม่จ้ะ
ไปอยุธยา
จริตไม่ได้ทีนจริงๆจริตไม่ได้มันเหมือนเอางี้ไหมขอโทษนะมันเหมือนตุ๊ดอีอ่ะ
เออก็สอนได้
มากูสอนให้มันเปิดโปรแกรมก่อนตุ๊ด
ปรับพิษเท่าไหร่อ่ะ
ตุ๊ด ปรับเพจเหรอมันขึ้นอยู่กับความทุ้มของเสียงมึงอะถ้าสมมติใช่ไหมเวลากูทำเสียงก็จะเป็นอย่างนี้สวัสดีนะแต่ถ้ากู turn on ใช่ไหมจะเป็นอย่างนี้
สวัสดีนะ ฉันดามี่ ฉันเป็นคนที่น่ารักมาก ฉันอายุ10 ขวบล่ะ
ต้องจริตกว่านี้ใช่ไหม
สุดๆอะไร
ผมกลัวรับตัวเองไม่ได้
ไม่มึงต้องทำไม่ได้ถ้ามึงจะเป็น mental แล้วมึงต้องทำซะไอ้ควาย
เอ๊ะ ฉันคือทีนี่อย่างเงี้ยเหรอ
อะลองดู
ฉันคือทีนี่สวัสดีนะไอ้เหี้ย
หลุดกว่าหลุดมึงหลุดแล้วทีแค่นี้มึงก็หลุดแล้วจริงๆที่มึงร้องไอ้เหี้ยไม่มีอะไรหรอกมึงแค่รับความคลีนตัวเองไม่ได้ใช่ไหมบอกกูมา
<laughs> ฉันคือทีนี่นะคะสวัสดีค่ะทุกคนทีนี่เองนะคะ
จริตกว่านี้
สวัสดีค่ะทุกคนทีนี่เองนะคะ
สวัสดีทุกคนทีนี่เองนะคะ แหลมไปไหมอะแหลมไป
สุดๆไม่จำเป็นต้องทำเสียงแหลมเกินไปอ่ะมึงก็แค่พยายามออกไปทางทุ้มแต่ไม่แหลมจนเกินไปเข้าใจไหม
เพื่ออะไรวะ
กูก็ถามมึงเพื่ออะไรวะ
ไม่ยอมแพ้มาหลายครั้งแล้วไงก็คือแบบยอมแพ้แล้วไปจ้างผู้หญิงจริงๆมารับบท
ถ้ามึงอยากเป็นทีนี่อีกตัวมึงก็ต้องเป็นเองเว้ยถ้าไม่ใช้ฝาแฝดมึงหรือน้องมึงอะทีนี่อะก็มีประโยชน์หรอกเว้ยนี่แหละทีนี่ตัวจริง
สวัสดีค่ะทุกคนทีนี่เองนะคะ
บอทอยู่นะแต่ก็ลองขึ้นเสียงสูงนิดนึง
สวัสดีค่ะทุกคนทีนี่เองนะคะ
ลองทีนี่เอง
ทีนี่เอง
เพราะว่าเสียงผู้หญิงมันจะมีโทนเองอยู่อารมณ์แบบถ้ามึงเป็นอย่างนี้ไหม
สวัสดีค่ะ ทีนี่เองนะคะ
มันจะต่ำแต่มึงทำเสียงสูงกว่านี้
สวัสดีค่ะ ทีนี่เองนะคะ
สวัสดีค่ะทีนี่เองนะคะ
<laughs> มึงดูโคตรฝืนธรรมชาติ
แบบนี้ได้ไหมคะ
อ่ะเริ่มได้ละลองจริตจาก้าให้กูดูสักทีสิ
สวัสดีค่ะพี่ดำทานข้าวหรือยังเด็กเหี้ย
ลองมองหน้าตัวเองดิรู้สึกไงบ้างอะ
แม่ต้องภูมิใจกับสิ่งนี้
เออได้เริ่มได้ละเริ่มได้ละเหลือแต่จริตมึงละทีนี้
ฉันก็ภูมิใจในตัวนายนะดัมมี่คุง
ฉันก็ภูมิใจตัวเธอนะทีนี่คือ
ว้าย มึงสิกระเทย
มึงกระเทย
มึงสิกระเทย
มึงกระเทยควาย
อันนี้เหมือนนะคะ
เหมือนอะไรอะเหมือนกระเทย
เหมือนกระเทยเหมือนกระเทย
กัมบัตเตเน่
อยากตายอยากตายมากเลยค่ะ อันนี้น่าจะอยู่ที่การพากย์หรือเปล่าคะ
What เอ้ยเนี่ยได้ไอ้สัส
นี่แหละสาวน้อย
นี่แหละกระเทย
เอา
อันนี้น่าจะอยู่
กูดีใจตัวมึงในสุดมึงก็เป็นกระเทย
ไม่ได้ต้องเป็นสาวน้อย
มันไม่น้อยหรอก